ผู้ชายบางคนเนี่ยเสียใจมากนะที่แฟนทิ้งไปนะคบกันมาสิบปีแล้ว สิบเอ็ดปีแล้วสิบสองปีแล้วยี่สิบปีแล้วไม่น่าจะทำได้นะครับจะกี่ปีมันก็ไม่เกี่ยวนะถ้าคุณยังมีนิสัยแย่ๆยังทำอะไรเหมือนเดิมนะครับไม่วางแผนชีวิต ให้แต่ความหวังต่างๆนานานะครับไม่ทำอะไรเลยนะบางคนก็บอกว่าพรุ่งนี้จะทำวันนี้จะทำปีนี้จะมีเงินเก็บเท่านี้ มีแต่ลมให้เขานะครับผู้หญิงเนี่ยรักนะเข้าไปทั้งความรักนะครับ เขาจำเป็นต้องออกไปนะไม่มีใครอยากออกจากชีวิตเราเลยนะครับถ้าเราตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดนะครับแต่แค่เราเอามันมาเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะเราทำตามนิสัยของเราต่างหากละครับนะจงมองดูตัวเองครับอย่าไปมองผู้หญิงหรือมองคนอื่นนะถ้าเราเป็นคนดีไม่มีใครทิ้งเราไปหรอกครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามใครที่มีปัญหาก็สอบถามเข้ามาในแชทได้นะครับเดี๋ยวพี่ติดต่อกลับไปครับ